ถ้าเกิดว่าคุณกำลังมองหาร้านเติมเงินราคาถูกอยู่แล้วก็ ผมขอแนะนำร้านนี้เลยครับ Super Special Shop ปลอดภัย เติมไว ถูกกว่าเติมเองแน่นอน ร้านเปิดให้บริการทุกวัน ยิ่งไอเรื่องบิดเรื่องโกงนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยครับ เพราะว่าตัวร้านเนี่ยจดทะเบียนบริษัทมาอย่างถูกต้อง ดังนั้นปลอดภัยหายห่วงแน่นอน อย่าลืมเติมเงินร้านนี้กันละครับ Super Special Shop และก่อนเติมเงินก็อย่าลืมบอกว่ามาจากช่อง MrSmitety ด้วยนะครับ เขาจะได้จ้างผมต่อ ลิงก์อยู่ใต้คลิปกดไปเลยนะ เอาละครับสำหรับผู้เล่นสายสติแตกทุกคนนะครับสำหรับใครที่เล่นผ่านแพลตฟอร์ม PC ตอนนี้ภาษาไทยของ Chaos Zero Nightmare มาแล้วนะครับ อย่างที่เราเห็นนี่ Dialog ทุกอย่างนะครับเป็นภาษาไทยเลย อันนี้เป็นการแปลแบบ built-in นะครับไม่ได้เป็นการ translate แบบการแคปหน้าจอนู่นนี่นั่น ไม่ครับ อันนี้คือ in game ทั้งหมด real time นะครับ เราสามารถดูรายละเอียดได้ทุกอย่างเลยนะครับ อย่าง dialog ของน้องเมลินเมื่อกี้ที่พูดมาเนี่ย เราก็เห็นใช่ไหมรายละเอียด interface UI ต่างๆ รวมถึงข้อมูลพวกนี้นะครับ โอ้โห บอกเลยว่าแปลไทยมาเรียบร้อยนะครับ อันนี้คือ AI แปลมานะครับ แล้วก็เราสามารถดูรายละเอียดโอ้เป็นไง แบบ clean clean clear นะครับ เออบางอย่างมันอาจจะมีซ้อนๆกันบ้างนะครับ แต่ว่าโดยส่วนใหญ่เนี่ยประมาณ 90 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ คือไทยมาทำให้เราเข้าใจแล้วก็เล่นง่ายมาก โดยเฉพาะตอนเราลง Chaos อะไรเงี้ย เออ มันก็แปลไทยให้ เราจะได้รู้ว่า เออ เรื่องราวของ Chaos เนี่ย มันเป็นอะไรยังไง story ต่างๆ ใครอยากจะกลับไปเสพว่า เอ้ย แปลผิดพลาดตรงไหน ตกหล่นข้อมูลตรงไหนหรือเปล่านะครับ ตัวเกมตอนนี้นะครับมาแล้วเวอร์ชันภาษาไทย ซึ่งแน่นอนว่าไม่ใช่ Official แต่เรามีเครื่องมือในการช่วยแปลนั่นเองนะครับสำหรับคนที่เล่นในมือถือเนี่ยผมทำคลิปไปเรียบร้อยแล้วนะครับ คือสำหรับมือถือเนี่ยมันต้องมีการมากดสกรีนแล้วก็แปลเป็นส่วนๆไป แล้วก็ค่อยมานั่งกดใหม่อะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่เวอร์ชัน PC เป็นแบบ built-in translate เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้แยกกันก่อนนะครับว่าสำหรับใครที่สมัครในตัวมือถือไปแล้ว ก็ต้องมาซื้อพรีเมียมแยกใน PC อีกทีหนึ่งนะครับ เพราะว่า Account ไม่สามารถใช้งานตัวพรีเมียมร่วมกันได้นะ ทีนี้เราจะมาแนะนำวิธีการใช้งานแล้วกันนะครับ ว่าเราจะทำยังไงให้ตัวเกมเป็นภาษาไทยแบบนี้นะครับ อย่างแรกเลยนะครับ คือเราโหลด LagoFast เวอร์ชัน PC มานะครับ แล้วก็ทำการสมัครสมาชิกเป็นแบบพรีเมียมนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าคุณอยากจะลดราคาในตัว Subscription หรือการสมัครสมาชิกในการใช้ Premium Feature นะครับ คุณสามารถใช้โค้ดหลังจากนี้ที่ผมเอาขึ้นให้ดูได้เลยนะครับ LagoFast บริการ Game Booster ยกระดับคุณภาพการเล่นเกมให้ดีขึ้น รองรับเกมมากกว่า 2,000 เกม ทั้ง PC มือถือและคอนโซล ครอบคลุมกว่า 60 ประเทศทั่วโลก ลด ping ลด lag ได้จริง และที่สำคัญกว่านั้นนะครับ ตัว LagoFast มีตัวช่วยในการแปลภาษาในเกมได้ด้วย แปลเป็นภาษาไทยก็ได้เหมือนกัน เกมไหนติดปัญหาไม่มีภาษาไทย LagoFast ช่วยได้ ครบจบในตัวเดียว ใส่โค้ด TET ลดทันที 30% ทุกแพ็กเกจ ลิงก์อยู่ใต้คลิป โหลดเลย หลังจากที่คุณเห็นโค้ดในตัว Tie-in เมื่อกี้ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็กรอกลงมาตรงนี้เลยนะครับ TET กด redeem หลังจากนั้นราคาเนี่ยก็จะลดราคาลงมาอีกนะครับ ถ้าเกิดคุณสมัครจ่ายเยอะลดเยอะ จ่ายน้อยลดน้อย อันนี้ก็แล้วแต่ความต้องการของแต่ละคนแล้วกันนะครับ ว่าอยากจะจ่ายมากจ่ายน้อยใช้ยาวใช้สั้นอะไรแค่นี้แล้วแต่เลือกเลยนะครับ ทีนี้พอคุณสมัคร subscription เรียบร้อย คุณก็มาที่เกม Chaos Zero Nightmare ได้เลยนะครับ พอมาถึงตรงหน้านี้นะครับ คุณก็มากดด้านขวามือตรงนี้นะครับ One Click Translation ทีนี้พอเรากดขึ้นมานะครับ ระบบก็จะแจ้งเตือนว่ามันจะเป็นการใช้ AI แปลผ่านตัว Launcher ตรงนี้นะครับ ก็กด I know ได้เลยนะครับ หลังจากนั้นก็เลือกเป้าหมายภาษาที่เราต้องการแปล ซึ่งแน่นอนว่าเราเป็นคนไทยก็ใช้ภาษาไทยใช่ไหมก็ apply translation ไปนะครับพอมันเสร็จมันก็จะขึ้นมาเป็นเขียวๆแบบนี้นะครับ ก็คือเรียบร้อยเกมทำการแปลภาษาให้เรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นกด boost ครับสำหรับการ boost ครั้งแรกเนี่ยมันจะให้เลือกเซิร์ฟเวอร์ระหว่างเอเชียกับ global แล้วก็ภาษาที่เราใช้ใช่ไหมแล้วก็เลือกเป็นโซนไป อย่างผมเลือกเป็นเอเชีย Japan เงี้ยก็เลือก hosting ตรงนั้นไปนะครับ แล้วก็พอ boost เสร็จปุ๊บ มันก็จะขึ้นมาให้เรา start เกมแบบนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าตอนแรกเนี่ยมันหาไฟล์เกมไม่เจอ แล้วก็ไปหาตรงจุดที่เราลงไฟล์เกมนะครับ นี่ครั้งแรกมันจะขึ้นมาเป็นแบบนี้นะครับ ในกรณีที่มันหาไฟล์เกมไม่เจอนะ เราก็กด browse ไปได้เลย แล้วก็เข้ามาในส่วนของโฟลเดอร์เกมที่เราลงไว้นะครับ เข้าไปที่ Chaos Zero Nightmare ไปที่ bin หลังจากนั้นมากดตรงนี้นะครับ เลือกตัว Chaos Zero Nightmare GL Loader ตรงนี้นะครับ ก็กดตรงนี้มาได้เลย แล้วก็กด confirm ไป ซึ่งเอาจริงแล้วเราจะกดหรือไม่กดก็ได้นะครับ เรามารันตัวเกมผ่านตัว Stove ได้เลยนะครับ เผื่อว่าจะมีคำถามกันนะครับว่าทำไมผมถึงต้องเล่น Windows Mode นะครับ เอาง่ายๆคือผมแคปเกมไม่ขึ้นนะครับ มันก็เลยต้องแคปเป็น Windows Mode แล้วก็ cap screen แบบนี้ ไม่งั้นภาพมันจะ freeze นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณเล่นคนเดียวไม่ได้มีการอัดคลิปหรือว่า live stream อะไรเงี้ย คุณก็เล่นแบบเต็มจอ full screen ได้เหมือนกันนะครับ อ่ะ ทีนี้เข้าเกมได้เลยครับ ตัวเกมก็จะกลายเป็นภาษาไทยแบบนี้นะครับ แบบที่เราเห็นแล้วก็แบบช่วงต้นคลิปที่ผมทำให้ดู นั่นแหละครับ ถ้าเกิดว่าใครอยากจะเล่น Chaos Zero Nightmare เป็นภาษาไทย เราสามารถใช้ LagoFast ในการแปลภาษาไทยแบบนี้ได้นั่นเองนะครับ อันนี้ก็ถือว่ามาอัปเดตข้อมูลกันแล้วกันนะครับ ใครที่อยากจะเสพเนื้อเรื่อง อยากจะรู้อีเวนต์ อยากจะรู้เรื่องราวว่า เฮ้ย ศัตรูแต่ละตัวหรือว่าอีเวนต์แต่ละอันเนี่ยมันบ่นอะไร มันพูดถึงอะไรบ้าง อยากเข้าใจมันจริงๆนะครับ เราใช้ LagoFast ในการเป็นเครื่องมือในการแปลได้นะครับ และมันเป็นตัว AI แปลนะ มันอาจจะไม่ได้ราบรื่นคำศัพท์อาจจะดูไม่ได้สวยหรูขนาดนั้นนะครับ แต่อย่างน้อยๆเนี่ยมันแปลมาให้คุณเข้าใจในระดับหนึ่งแล้วนะครับ ก็ฝากกันไปด้วยนะครับ LagoFast คุณสามารถใช้โค้ด TET ในการลดราคาได้นะครับสำหรับวันนี้ประมาณนี้ ถ้าเกิดว่าใครชอบคอนเทนต์นี้นะครับ ก็อย่าลืมกด sub กดไลค์ กดแชร์กันด้วยนะครับ และถ้าเกิดว่าอยากจะสนับสนุนกัน คุณสามารถกดสมัคร Membership ใต้ช่องได้เลยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ